หลายคนที่ฟังเทป ที่ลงไว้ใน YouTube ก็ดี และหรืออ่านอาสมธรรมก็ดี บางคนก็หนีไม่พ้นวิตกวิจารณ์ข้อสงสัยทั้งปวง บางคนก็ถามว่าฉันเป็นใครอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันก็ไม่รู้จะตอบยังไงตอบแบบกวนๆอย่างนี้เลยแล้วกัน นะ ในสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านทรงกล่าวถึงว่า พระกฤษณะมหาเทพทรงกำราบปราบปรามซึ่งอสูรมารร้าย ราบคาบลงได้ แต่พระองค์ก็ทรงกระทำอสูรมารร้ายเหล่านั้น ราบคาบลงได้โดยไม่ใช้ศาสตราและอาวุธทั้งปวงนั้น นะ ผ่านการยุคสมัยนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายกขึ้นประดิษฐานไว้ในที่อันควรแล้วไม่กล่าวถึงอีก นะหลายคนถามว่าฉันเป็นใคร ฉันตอบแบบกวนๆอย่างนี้ นะ องค์พระศิวะเปิดดวงตาที่สามเผาผลาญสัตว์โลก เป็นจุน ด้วยอำนาจตบะญาณฌานด้วยไฟประไลกันนั้นกำลาบอสูรมารร้ายจนสิ้นซาก แต่ฉันกำลาบอสูรมารร้ายทั้งหลายด้วยสัจธรรม ด้วยเดชแห่งธรรมกัมมานุภาพนั้น ฉันตอบกวนๆอย่างนี้แล้วแต่หลายคนจะคิดว่าฉันเป็นใครก็ตามที ในยุคสมัยแห่งสังฆเภทโดยธรรมและวินัยฉันทวนคำถามตั้งแต่ใครเป็นศาสดาของพวกท่าน ท่านตอบเราไม่ได้ ว่าใครเป็นศาสดาท่านก็อ้อมแอมเราเป็นชาวพุทธ เราเป็นพระภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดา นะพระพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธ์นิพพานไปแล้วเธอจะมีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาได้อย่างไรเรากล่าว บางคนก็ตอบว่า บางคนรู้สึกว่าจะจำได้ชาญฉลาดหน่อยเรามีธรรมวินัยพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาและหรือบางคนตอบไม่ได้ฉันก็ตอบเลยว่าเธอพึงมีธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเถอะ เธอทั้งหลายก็ได้สติขึ้นมาแช่มชื่นนะเออจริงแฮะแต่เปล่าเลยเธออยู่ด้วยธรรมของสังฆเภทจากธรรมและวินัยธรรมของเถระบัญญัติแม้นข้อวัดปฏิบัติก็ผิด ไม่มีในสังฆจารีตพระสงฆ์สาวกในพระพุทธเจ้าเช้าแหกขี้ตาถูกเรียกให้ลุกปลุกให้ตื่นไปสวดมนต์7ตำนาน12ตำนานใครไม่สวดพวกมึงทั้งหลายเลวระยำตำหนิติเตียนด่าว่า ความเฮงซวยของพวกมึงในพระพุทธศาสนาที่พวกมึงทำกันไว้กูกล่าวเช่นนี้ ละสิ่งที่ผิด เพื่อความเจริญขึ้นของชีวิตลูกหลานที่พวกมึงเที่ยวขอข้าวบิณฑบาตเขา กินข้าวของเขารับเงินรับทองของเขาแต่พวกมึงเอาลูกเขามาสั่งสอนอบรมประพฤติปฏิบัติในทางที่ผิดในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้านี่หรือ คือสัจธรรมที่พวกมึงให้ แก่ผู้มีพระคุณให้ข้าวปลาอาหารกิน กูกล่าวหยาบเพราะกูไม่มีอะไรที่จะต้องไปเกรงอกเกรงใจพวกมึง เพราะทำคำสอนพระพุทธเจ้าพวกมึงยังไม่เกรงใจ ยังแต่งตั้งบัญญัติเถื่อน และยังประมาทพลั้งพลาดในคำสอนของพระพุทธเจ้า เธอทั้งหลายในการภายภาคหน้า พึงมีธรรมวินัยอันตถาคตแสดงดีแล้วเป็นศาสดา ธรรมของพระพุทธเจ้า เธอทั้งหลายพึงประพฤติปฏิบัติให้เห็นแจ้งแก่ตน ชื่อว่ายังประโยชน์ตนให้ถึงพร้อม จึงจะสามารถกระทำประโยชน์บุคคลอื่นได้ แต่พวกมึงมันเหิมเกิมเลวระยำกันมาก ปฏิบัติแค่ท่องบนทรงจำก็คิดว่าตนเองสมควรจะกระทำประโยชน์ในพระพุทธศาสนา กูเห็นมีแต่สอนชาวบ้านเขาผิด.